อ้วนอ้วน โอ้โห ดูท่านอนของ ของเธอสิ ดูอ้วนอ้วนสิ ท่านอนของลูกอ้วนอ้วนเนี่ยหืมใจละลายเลย ดูนอน นอนดีๆนะ เดี๋ยวจะตกลงไปข้างล่าง แต่งตัวสวยต่อไป อืม น่ารักจริงเลยหมู นั่งอาบแดดละลูก ระวังจะตกลงไปข้างล่างนะ ไม่แต่งตัวสวยไหนดูหน้า ของอ้วนหน่อยสิ ไหนขอแม่ดูหน้าหนูหน่อย อ้วนจ๋า อ้วน อ้วนอ้วน แสงเข้าตาละลูก หนูไม่แต่งตัวต่อละลูก